สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดประวัติลิซ่าวง BLACKPINK สาวน้อยมหัศจรรย์จอมทำลายสถิติ เรียกว่าเป็นสาวไทยที่ปังไม่หยุดจริงๆครับสำหรับลิซ่าสมาชิกวง BLACKPINK หลังสร้างสถิติใหม่จากโซโล่เพลงลลิสาให้กลายเป็นซิงเกิลที่มียอดวิวทะลุ หกร้อย ล้านวิวได้เร็วที่สุดในกลุ่มศิลปินหญิง เคป๊อป ไม่เพียงเท่านั้นก่อนหน้านี้ลิซ่ายังเคยทำสถิติ หกร้อย ล้านวิวด้วยมิวสิกวิดีโอเพลง Money อีกด้วย แต่กว่าที่สาวลิซ่าจะมายืนในจุดนี้ได้ เธอยังต้องฝ่าฟันอุปสรรคและบททดสอบนับไม่ถ้วน วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้กันครับ ลิซ่ามีชื่อจริงว่าลลิสามโนบาล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เติบโตในจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย โดยใช้ชื่อเดิมที่หลายคนอาจไม่คุ้นหูว่าปราณปรียา พร้อมชื่อเล่นดั้งเดิมของเธอที่เป็นไวรัลว่าป๊อกแป๊ก ก่อนเปลี่ยนเป็นลลิสในเวลาต่อมา ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้า เซนติเมตร กรุ๊ปเลือดโอ สามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษาด้วยกัน ได้แก่ภาษาเกาหลี อังกฤษ ญี่ปุ่น ไทย และภาษาจีน หากจะพูดว่าลิซ่าคือเด็กที่อยู่กับสายทางดนตรีและการเต้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คงจะไม่ผิดนัก เพราะลิซ่าอายุได้ สี่ ปีก็เริ่มฝึกเต้นและร่วมลงแข่งขันในโครงการ To Be Number One ทั้งยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของวีซ่าคูทีมนักเต้นที่มีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด คน ซึ่งหนึ่งในสมาชิกของทีมเต้นนี้คือแบมแบมกันพิมุกภูวกุล อดีตหนึ่งในสมาชิกของวง ก็อตเซเว่น อีกด้วย ก่อนที่ในปี สองพันสิบ ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อค่าย วาย จี Entertainment จากประเทศเกาหลีใต้ ได้บินลัดฟ้ามาเปิดออดิชั่นที่เมืองไทย ซึ่งลิซ่าเป็นคนเดียวที่ผ่านการออดิชั่นมาได้ และได้เข้าเป็นศิลปินฝึกหัดของค่ายเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งในฐานะของศิลปินฝึกหัดของค่ายดังที่ต้องอดทนเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ จนในปี สองพันสิบสอง วาย จี ก็ได้อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงใน YouTube ในชื่อคลิป Who's That Girl ต่อมาในปี สองพันสิบสาม ลิซ่ายังได้ไปร่วมเล่น เอ็ม วี ของรุ่นพี่แทยังวง Big Bang ในเพลง Ringa Linga อีกด้วย หลังจากได้รับการฝึกฝนเป็นระยะเวลา ห้า ปี ลิซ่าได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด สี่ คนได้แก่จีซู เจนนี่ โรเซและลิซ่า โดยลิซ่ารับหน้าที่เป็นแรปเปอร์และเมนแดนเซอร์ พร้อมเปิดตัวด้วยเพลง Whistle และ Boombayah จนคว้ารางวัล Asia Artist Award ในปีนั้น จบจนตอนนี้หลังจากการเดบิวต์วงมา สาวสาว BLACKPINK ก็ยังคงสร้างปรากฏการณ์และสถิติใหม่ๆให้กับวงการเพลง เคป๊อป อยู่เสมอ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จในนามศิลปินเท่านั้น หากแต่ลิซ่ายังประสบความสำเร็จอย่างถึงที่สุดในจักรวาลแฟชั่นและจิวเวลรี่ระดับโลก ในฐานะ brand ambassador แฟชั่นระดับโลกอย่างเซลีนและบูการี ซึ่งทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวในแฟชั่นทั้งสองแบรนด์ ก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ได้ทุกครั้ง ถึงแม้ว่าเส้นทางในวันนี้ของลิซ่า BLACKPINK จะดูเหมือน perfect สมบูรณ์แบบ แต่ในระหว่างทางก็มีกระแสแอนตี้จากคนเกาหลีไม่น้อย คลิปต่างๆของลิซ่าก็โดนการกด dislike เป็นจำนวนมาก แต่ก็สามารถผ่านมันไปได้ทุกครั้ง หนึ่งในกระแสแอนตี้ของลิซ่าที่เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา เมื่อลิซ่าถูกคอมเมนต์วิจารณ์เรื่องหน้าสด เพราะในรายการ Real Man มีกฎห้ามแต่งหน้า จนเกิด แฮชแท็ก Respect Lisa กันเลยทีเดียวครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ